ไปค่ะทุกคน
Shepherd's trying to wipe out us and Makarov at the same time.
โอ้ ย เราอยู่ในสงครามอีก แล้วเหรอ
Head for Rally Point Bravo to the west.
มันติดอยู่ในซากเครื่องบินอีกแล้วอ่ะมันบอกให้เรากด L ว่ะ โอ้ยมันซัดเข้ามาในเครื่องบิน เดี๋ยวขอลองก่อน ยิงไป ซัด สองนัด
Head for the rally point. Go, go, go!
ซัดเลย
Nikolai, this is Price. Be advised, the LZ is hot. I repeat, the LZ is hot.
ไป
Okay, Captain Price, I'm on the way.
โอเคใ ส่กระสุน
Try to get the situation under control before I get there, okay?
ฟางชอบปืนติดกล้องอันนี้มากเลยอ่ะ
Right, whatever you say, Nikolai, just get here sharpish.
มันสามารถส่องได้จากระยะไกลๆนั่นน่ะ ยิงคนบนนั้นให้ นั่นแหละรถระเบิดไปแล้ว เราอยู่กลางสมรภูมิรบอีกแล้วใช่ไหมมีซากเครื่องบิน เต็มไปหมดเล
So, let Makarov and Shepherd's men kill each other off as much as you can.
ย โอ้ ย
We can use their comms to listen in on their radio traffic. I'm going to try and contact Makarov.
ไปไป ยิงยิง
Makarov, this is Price. Shepherd's a war hero now. He's got your operations playbook and he's got a blank check.
ไปจ้ะ จะ หนีไปไหน
Give me what you got, Shepherd, and I'll take care of the rest.
ล่ะ
I know you can hear me on this channel, Makarov.
ไป
You and I both know you won't last a week.
ไอ้ปืนเนี้ยสามารถยิงได้จากระยะไกลๆเพราะว่ามันติดกล้องนะคะทุกคนโอ้ยิง
Makarov,
หมา ไป
you ever hear the old saying, the enemy of my enemy is my friend?
เป็น กระสุน มันอยู่ บนหลังเครื่องบินอ้าวจะ วิ่งไปไหน
Price, one day you're going to find that cuts both ways.
ล่ะ มันวิ่งไปพร้อมระเบิดอ่ะทุกคน
Site Hotel Bravo.
มันจะยิงเหมือนจรวด LPG อ่ะ
You know where it is. I'll see you now. Looking forward to it.
ยิง
Give my regards to Zakhaev if you get there first.
ไป จะเอาปืนพกมาสอยข้าเหรอ ฝัน ยิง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  ยิงไปไป สอย ล่วงไปแล้ว มีแต่ซากเครื่องบินเต็มไปหมดเลยยิงกระปุกปักปุกปักอุกอักอุกอัก ไปไป สู้คนเดียวก็จะสู้เพราะว่าโดนหักหลัง ใช้ปืนธรรมดาไปก่อน รัวยิงได้แบบ ไป มันก็มีจุดแดงๆ มันเป็นเสียงเหมือนเสียงคนทิ้งระเบิด สอยได้แล้ว เนี่ยมันมีเฮลิคอปเตอร์อยู่ลำนึงอะ ไป นั่นแหละสอยสองสอยไว้ได้แล้วสองคน นั่นน่ะ ข้างปีกเครื่องบินอันนั้นน่ะ เดี๋ยวนะขอมองจากกล้องเห็นแล้ว มันบางอย่างมันต้องใช้ไรเฟิลนะคะทุกคนเพราะมันมองยากอะ
Where the hell are you?
เนี่ยมันมีเฮลิคอปเตอร์จะลงไม่รู้ว่าเฮลิคอปเตอร์ฝ่ายศัตรูหรือฝ่ายเราอะทุกคน ตอบยากเลยอะ เราใส่ชุดเหมือนชุดพรางตัวทุกคน ลายพรางอะ พรางไปกับหญ้าเลยอะชุดที่เราใส่อยู่ตอนเนี้ย ไป พวกที่ยิงมันอยู่ในเครื่องบินเอาปาระเบิดไปเลย ตู้มไหมตู้มแล้ว กระจุยไหมจ๊ะ ยังเหลืออยู่ ซัดไปสอง
Not have situation under control. Very unsafe to land.
เอ๊ะ
It looks like
ข้างหน้ามันเฮลิคอปเตอร์แบบว่าติดอาวุธอ่ะโอ้โห
We're on our way.
จุดหมายเราคือข้างล่างเลยอ่ะ175 ยิงไปยิงไปยิงไปยิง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 เด็ดหัวไปเลย โอเคเด็ดหัวคนขับรถไปแล้วไปบนเครื่องบิน โอเคใส่กระสุน สอย ไปไป นั่นแหละ อีกคนนึงนั่นแหละ หลบได้เหรอ เดี๋ยว มันมาแล้ว ใส่กระสุน พร้อมเล็ง มอง โฟถลายลง โอเคไป ไป
Soap, hurry!
ไป แพ็คโค
We've got to get to Nikolai's plane. Keep moving west.
เอ๊ะ มันมีรถตู้สีดำ รถตู้ระเบิดไปแล้วจ้า เนี่ยมันขึ้นหน้าจอว่ากด L อะ เดี๋ยวนะ ไปมันจะขึ้นเครื่องบินไปแล้ว มันจะขึ้นไปที่สูงนะคะทุกคนเพื่อเล็งแบบเราเนี่ยแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ สอย เอ๊ะทางซ้าย นั่นแหละมันขึ้นเครื่องไปแล้วนั่นแหละไป เคหลบ ไปไปไปหลบอยู่ในนี้แล้วก็มองมอง เดี๋ยวนะ โหมีตุ้มตามตุ้มตามมันยิงระเบิดลงมากันด้วยอ่ะเราต้องวิ่งขึ้นไปก่อนวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไป
Soap, I'm gonna get some transport. Make your way west towards the runway.
อุ้ยมันมีรถถังติดอาวุธมาด้วย แล้วก็มี เฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธ ไปยิงยิง ใส่กระสุน พร้อมสับยิง โอเคยิงไปยิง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  ไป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  ยิงไปยิงไปยิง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 เข้าไปจ้า มีแต่ซากเครื่องบิน รถถังนะ ไปไปเราค่อยๆไปนะคะทุกคน
So, I found some transport.
อีกประมาณ80 เราก็ถึงแล้ว
Keep moving west.
อ่ะ
I'll meet you en route.
มีตู้คอนเทนเนอร์เอาไว้เป็น barrier คนบนนั้นต้องโดนสอย คนบนรถถัง เอ๊ะ มันยังไม่หันกลับมาคนบนรถถังอ่ะ คนบนรถถังยังไม่หันกลับมานะคะทุกคน อ๋อเอาปืนนี้ก็ได้วะยิงรถถังแม่งเลยระเบิดไปเลย ต้มแล้วรถถัง สอยรถถังแม่งเลย แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งรอจังหวะก่อนนะ มันเหมือนมีเสียงรถมาเพิ่มอ่ะ ระวัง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  นั่นน่ะอยู่ฝั่งนู้นยิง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  ฝั่งนู้นซัดไปจ้าอีกคนนึงก็ซัดไปสิคะ จะรออะไรนะ อีกประมาณ34ระวังระเบิดมันปามา
I'm taking off in 1 minute.
หลบก่อน
Right out of here! So, we don't have much time.
เหมือน มีรถถัง มานะ คะทุกคน
Nikolai's not going to wait around for us. Hurry!
เราต้องเด็ด เอ๊ะ ฝั่งเรานายพลภัยนี่หว่า โอ้ยนายพลภัย
So, we are leaving!
นายพลภัยมาช่วยเราเห รอ
Get in the Jeep!
ขอบคุณมาก ถีบกระจกออกไปแบบนั้น แหละ
Take out that gunner!
ยิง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  ไปไป เด็ดหัว เด็ดหัวไปเลย นั่นแหละ ตายแล้ว เฮ้นายพลภัยมาช่วยเราแล้ว เย้
Behind us!
เฮ้ยิงไปเลย
Right side! Right side!
โอ้ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ดีใจอ่ะนายพลภัยมาช่วยหนู
Hold on!
ไม่ต้องรอ ต้องรอดนายพลภัย ข้าอยู่นี่แล้วโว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 ้วระวังเครื่องบิน ตาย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 
Nikolai, drop the bloody ramp! We're coming in!
รถติดลมนิดหน่อยไม่เป็นไร
Vehicles at 12 o'clock!
ยิงไปยิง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 เด็ดหัวมัน
So, rookie's down, take the wheel!
ใส่กระสุน ยิง
Aim for the ramp!
ตายแล้ว คนขับตายแล้ว ว้าวว้าวว้าวขึ้นเครื่องบินไปแล้วจ้า ซับ โอ้ย กว่าจะทะยานขึ้นเครื่องบินได้แทบตาย